อะไรเนี่ย
ฉันขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจ
ฉันไม่ต้องการคำขอโทษ
เฮ้ยนี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ยนี่มันผมฉันนะไป อืมไอ้คนใจร้าย
เฮ้ย นี่คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
สมน้ำหน้า
มานี่เลย
เฮ้ยเฮ้ย ไปนะไป ไปโอ๊ยไปฉันนะไป โอ๊ย โอ๊ย
ซักสูทให้ฉันเดี๋ยวนี้
ถ้านายอยากซักนายก็ซักเองสิ
เฮ้ย เสื้อสูทฉัน
เฮ้ย นั่นแหวนนี่
ใช่ นี่แหวนของผม ผมจะขอแฟนผมมั่นวันนี้ แต่คุณกลับทำมันพัง
ฉัน ฉันไม่รู้นี่ ฉันขอโทษนะ
อันนี้
ไอ้คะ เอ้า เห็นมีใครอยู่ข้างในเลย แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงไอเลยนะ ไอคะ ไอ ไออุ๊ย
นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ผู้ชายเฮงซวยเอ้ย คิดจะเบี้ยวนัดฉันเหรอ คิดว่าฉันแคร์นะหรือไงฮะ ฉันยังมีหนุ่มหล่ออีกคนหนึ่งรอฉันอยู่ ฮัลโหล ที่รักคะ ที่รักอยู่ไหนอะคะ มาหาพิมพ์หน่อยได้ไหม ที่รักจะมาเลี้ยงข้าวเหรอคะ โอ๊ย ที่รักน่ารักที่สุดเลยอะ ถ้างั้นที่รักมาเจอพิมพ์ที่ร้านอาหารนะคะเดี๋ยวพิมพ์ส่ง location ให้ โอเคค่ะ บ๊ายบาย คนสวยๆอย่างฉันเนี่ย ควงผู้ชายคนเดียวใจพอเลย เสียชาติเกิด
ตอนนั้น หัวใจของผมแทบจะหยุดเต้น เมื่อรู้ความจริงว่า แฟนที่ผมกำลังจะขอแต่งงาน เธอมีผู้ชายอีกคน มองอะไร สะใจคุณมากเลยใช่ไหม ที่เห็นผมโดนสวมเขาอะ
นี่คุณฟังฉันก่อน ฉันว่า คุณอย่าให้ผู้หญิงเร็วๆแบบนั้นมากำหนดชีวิตคุณเลยนะ
หมายความว่าไง
คุณก็แค่ทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการไง
แต่ผู้หญิงคนนั้นมีคนอื่นนะ คุณก็ได้ยินไม่ใช่เหรอ คุณจะให้ผม ไปมั่นกับผู้หญิงแบบนั้นอีกเหรอ
ไปเถอะน่าเชื่อฉัน แล้วเดี๋ยวฉันนี่แหละจะเป็นคนให้บทเรียนเขาเอง
บอกตรงๆผมเองก็ไม่รู้จริงๆว่าเรื่องนี้ มันจะมีจุดจบยังไง
เออ ที่รักคะ มาได้ยังไงคะเนี่ย
ผมจะมาขอพิมพ์แต่งงานครับ
อะไรนะ
แต่งงานกับผมนะครับ
เออคือที่รักคะคือฉันไม่คิดว่าคุณจะมาขอฉันแต่งงานวันนี้ เออ
แล้วคำตอบของคุณคือ
เฮ้ย
ขอโทษด้วยนะ แหวนวงเนี้ยเป็นของฉันละ นี่ หยุด ทำบ้าอะไรกันเนี่ยคุณบอกฉันมาเลยทำอะไรกันฮะ
ที่รักผมมาแล้วครับรอนานไหม อ้าวนี่คุณอยู่กับใครเหรอแล้วทำไมไม่เห็นแนะนำให้ผมรู้จักเลย
พิมพ์ คุณบอกเขาไปสิครับ ว่าคุณกำลังอยู่กับแฟน ที่ขอคุณแต่งงาน
ฮะ แฟน นี่มันหมายความว่าไงอะพิมพ์
แฟนบ้าอะไรของแกฮะ แกเพิ่งให้แหวนเพชรผู้หญิงคนนี้ไปเนี่ย นี่
เฮ้ย นี่มันผู้หญิงขายตัวนี่หว่า อย่าบอกนะ คุณขอผู้หญิงขายตัวแต่งงานอะ
จริงเหรอคะพี่ดิม
จริงสิพิมพ์ก็ผู้หญิงคนเนี้ยมันชอบไปอ่อยผู้ชายรวยๆแล้วก็ชวนไปกินข้าว จากนั้นก็ พี่คงไม่ต้องพูดหรอกนะ
ดีนะ นี่ ฉันดีใจกับการแต่งงานกับผู้หญิงขายตัวด้วยนะ
โชคดีนะคะ พี่ดิมคะพิมพ์ว่าเราไปทานข้าวร้านอื่นดีไหม
ได้เลยครับ
แป๊บนึงนะ ไปแล้วไปค่ะ
เรื่องผมในสปาเกตตี้ ไม่ใช่อุบัติเหตุใช่ไหม
ใช่ แล้วฉันก็หวังว่าคุณจะติดกับฉัน แต่คุณไม่เหมือนคนอื่น คุณไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้อย่างที่ฉันคิด แล้วคุณก็ยังเป็นคนที่มั่นคงกับความรัก
ขอบคุณสำหรับคำชมนะ แต่ว่า เรายังกินสปาเกตตี้กันไม่เสร็จไม่ใช่หรอ ไปกินด้วยกันไหม
อย่าเลยค่ะ ฉันไม่อยากให้คนดีๆอย่างคุณต้องมาเสียหาย คุณไปซะเถอะ แล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีก
คุณจะหนีผมทำไม ออกมาเถอะ
ผู้ชายดีๆอย่างคุณไม่ควรมายุ่งกับคนอย่างฉัน คุณไปซะเถอะ
แต่ตอนนี้ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วนะ
มันไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอก ฉันก็ยังเป็นผู้หญิงที่คนดูถูกเหมือนเดิม
ที่เธอพูดมันถูกทุกอย่าง แต่ทำไม ผมถึงหยุดคิดถึงเธอไม่ได้
แหวนเพชร คุณนี่เองอะ นี่คุณมาที่นี่ทำไมอะ เรื่องของเรามันเป็นไปไม่ได้หรอก
ผมปล่อยคุณไปไม่ได้
แต่ฉันมันเป็นผู้หญิงไม่ดีฉันมัน
ผมก็ใช่ว่าจะดี คุณลืมไปแล้วเหรอ ผมเองก็เป็นไอ้หน้าโง่ที่โดนผู้หญิงสูงเขาเหมือนกัน เราสองคน ก็น่าจะเหมาะสมกันดีไม่ใช่เหรอ แล้วคุณจะว่าอะไรไหม ถ้าผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้
นี่คือคำตอบของฉันค่ะ